ด้วยกระแส PS5 กำลังมาแรงแบบฉุดไม่อยู่ ซึ่งในไทยในตอนนี้ก็ยังไม่มีทีท่าที่จะวางจำหน่ายกันสักทีนะครับ หลายคนคงใจจดใจจ่อกันแล้ว แต่ช่วงเวลาที่รอในวันนี้ เราจะมาเล่าประวัติของเครื่องเกมคอนโซลอย่าง PlayStation ให้ฟังกันว่ามากันได้ยังไงนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 30 กว่าปีที่แล้ว เด็กๆในยุคนั้นคงตื่นตาตื่นใจกับการเล่นเกมจากเครื่องเกมตลับเป็นจำนวนไม่น้อยนะครับ ซึ่งในตอนนั้นเจ้าตลาดอย่างเกม Nintendo และ Sega ยังครองพื้นที่และทำรายได้ในตลาดเกมอย่างต่อเนื่องทำให้ยักษ์ใหญ่ทั้งสองเจ้า ยังคงผลัดเปลี่ยนแย่งชิงกันเป็นที่หนึ่งอยู่ตลอดเวลา เพราะไม่มีใครเข้ามาในตลาดเกมแล้วจะสู้กับพวกเขาได้เลย และใครจะรู้ว่าสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อบริษัทด้านเทคโนโลยีอย่าง Sony ที่ในช่วงนั้นยังเป็น OEM ในการพัฒนาและผลิตเทคโนโลยีต่างๆ ให้กับแบรนด์อื่นๆ ได้เปิดตัวเครื่องเล่นเกมรุ่นแรกของแบรนด์ออกมาในชื่อว่า PlayStation นั่นเองครับ และกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่พลิกโฉมวงการเกมทั่วโลกให้เปลี่ยนไป พร้อมทั้งกลายเป็นตำนานบทใหม่ของวงการไปในทันที ในช่วงยุคปี 90 โลกได้สัมผัสกับเทคโนโลยีใหม่ที่ชื่อว่าแผ่น CD หรือ CD-ROM นั่นเอง ซึ่งเป็นสื่อบันทึกข้อมูลรูปแบบใหม่ ที่ใช้เพียงแผ่นกลมๆ บางๆ เท่านั้น โดยเทคโนโลยีนี้มีผู้พัฒนารายหลักๆ คือ Sony และ Philips ที่เป็นคู่แข่งกัน เมื่อผู้คนรับรู้ถึงการมาของเทคโนโลยีใหม่ อุตสาหกรรมการผลิตทั่วโลกต่างตื่นตัว และสนใจใช้งานแผ่นซีดีกันอย่างมาก เพราะสะดวกกระทัดรัด และนำไปใช้ที่ไหนก็ได้ ขอแค่มีเครื่องอ่านเท่านั้นเอง โดยหนึ่งในกลุ่มอุตสาหกรรมที่ตื่นตัวเรื่องนี้มากที่สุดก็คือกลุ่มอุตสาหกรรมเกม นำโดย Nintendo ยักษ์ใหญ่ในเวลานั้นนั่นเองครับ Nintendo มองว่าการมาของเทคโนโลยีแผ่น CD จะเป็นการพาวงการเกมก้าวไปสู่เจเนอเรชันใหม่ ทำให้ Nintendo สนใจร่วมงานกับ Sony โดยทางปู่นินได้วางแผนและพัฒนาอุปกรณ์เสริมที่ชื่อว่า SNES CD ให้กับเครื่อง Super Famicom ของทางค่าย ซึ่งทำให้เครื่อง Famicom สามารถเล่นเกมจากแผ่น CD ได้ โดยดีลนี้ทำให้ Sony ไม่รอช้าตกลงเซ็นสัญญากันอย่างทันที ความร่วมมือระหว่างยักษ์ใหญ่แห่งวงการอุตสาหกรรมอย่าง Nintendo และเจ้าพ่อวงการเทคโนโลยีอย่าง Sony ดูดีและน่าจะเป็นไปได้สวยในแบบที่ไม่มีอะไรมากั้น แต่แล้ว Sony ก็ต้องช็อก เพราะจู่ๆ Nintendo ก็ประกาศยกเลิกสัญญาทั้งหมด เพราะไม่พอใจในรายละเอียดที่ว่า Sony มีส่วนในการถือครองสิทธิ์เกมทั้งหมดที่จะเปิดตัวออกมาในอนาคตด้วย Nintendo เลยตัดสินใจฉีกสัญญากับ Sony แล้วหันไปหาคู่แข่งอย่าง Philips แทน เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้โซนี่ตกที่นั่งลำบาก เพราะแผนการต่างๆ ล้มแบบไม่เป็นท่า สิ่งต่างๆ ที่เตรียมไว้พังมาหมด แต่โซนี่ยังมีความฝันที่จะมุ่งมั่นทำธุรกิจในวงการเกม ทำให้โซนี่ลุกขึ้นมาพัฒนาโปรเจกต์ SNES CD ของตัวเองอีกครั้ง และตั้งชื่อใหม่ว่า PlayStation พร้อมทั้งพัฒนาเทคโนโลยีการประมวลผลภาพและ Polygon 3D ได้สำเร็จ ในตอนนี้โซนี่พร้อมที่จะสร้างตำนานบทใหม่ให้กับตัวเอง เป็นจุดกำเนิดเครื่องแรกที่มีชื่อว่า PlayStation นั่นเองครับ และเรามารู้จักกับ PlayStation 1 ในปี 1994 กันนะครับ โดยเครื่องเล่นเกมด้วยแผ่นซีดีรุ่นแรกของทาง Sony ออกวางจำหน่ายในปีคศ 1994 และได้รับกระแสตอบรับจากบรรดาเกมเมอร์ในระดับที่ดีมาก หลังจากเปิดตัวไปได้ไม่กี่เดือน ก็มียอดขายทะลุ 1 ล้านเครื่องไปแล้ว และที่สำคัญคือเหล่านักพัฒนาเกมต่างชอบ PlayStation เอามากๆ เพราะเทคโนโลยีทั้งหมดที่ PlayStation มีในยุคนั้น ช่วยให้ทีมงานสร้างสรรค์ผลงานได้ออกมาตามจินตนาการที่วางไว้ รวมไปถึงเทคโนโลยีภาพกราฟิกที่ถือว่าโดดเด่นมากเลยทีเดียว โดย PlayStation รุ่นแรกทำยอดขายรวมไปทั้งสิ้น 102 ล้านเครื่อง ประมาณการในปี 2010 สำหรับเกมที่เรียกได้ว่าโดดเด่นในเครื่องเจนนี้ก็มีมากมายไม่ว่าจะเป็น Resident Evil Tekken Twisted Metal Metal Gear Solid Gran Turismo ลำดับต่อไป PlayStation 2 ในปี 2000 หลังจากเปิดตัว PlayStation รุ่นแรกออกมาได้ 6 ปี Sony ก็กลับมาอีกครั้งกับเครื่องคอนโซลเจนใหม่ในชื่อ PlayStation 2 ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีการอ่านแผ่น DVD ที่มีขนาดความจุใหญ่กว่า CD ไปอีกระดับ พร้อมกับเทคโนโลยีภาพกราฟิกที่สมจริงมากขึ้นกว่ายุคก่อน ทำให้เกมเมอร์ทั่วโลกถึงกับคลั่ง และไปรอเข้าคิวซื้อเครื่องจนหมดตั้งแต่ช่วงแรกๆ ส่งผลให้ Sony ต้องประสบกับสภาวะผลิตของไม่ทัน ความฮิตของ PlayStation 2 ไม่ได้มาจากเทคโนโลยีใหม่ๆเท่านั้น แต่ชื่อเสียงและประสิทธิภาพของคอนโซล PlayStation ที่มีมาตั้งแต่รุ่นแรกทำให้ความคาดหวังของแฟนๆต่อ PlayStation 2 มีมากขึ้นไปด้วย และ Sony ก็ไม่ได้ทำให้ผิดหวัง เพราะ PlayStation 2 สามารถทำยอดขายไปได้สูงถึง 143 เครื่อง และสร้างสถิติการเป็นเครื่องเกมคอนโซลที่มียอดขายมากที่สุดในโลกจนถึงปัจจุบันด้วย แต่ปัญหาสำคัญของ PlayStation 2 ที่ส่งผลกระทบต่อบริษัทเอามากๆ ก็คือเกมเถื่อน เพราะในสมัยนั้นยังไม่มีการป้องกันการเล่นแผ่นผีแต่อย่างใด ใครมีแผ่นแท้ก็เอามา write ลง DVD อีกแผ่นหนึ่งก็ได้แล้ว จากแผ่นหลักพันสู่แผ่นหลักร้อยทำให้ Sony และผู้พัฒนาเกมหลายๆ ค่าย ต่างประสบปัญหาเหล่านี้กันอย่างมาก จนบางรายถึงขั้นปิดสตูดิโอไปเลยก็มีสำหรับเกมโดดเด่นของเจนนี้ก็มีเยอะมากจริงๆ จึงขอยกตัวอย่างมาบางเกมที่ดังมากๆ ก็อย่างเช่น God of War ภาค 1 และภาค 2 ทั้งกราฟิกที่สวยงามและสมจริง และเนื้อเรื่องที่น่าติดตาม และยังมีเกมอื่นๆอีกมาก อาทิเช่น Prince of Persia The Sands of Time Resident Evil 4 Devil May Cry 3 ลำดับต่อไป PlayStation 3 ปี 2006 เหมือนว่าเครื่องเกมแต่ละเจนของ Sony จะออกมาในทุกช่วง 6 ปี เพราะ PlayStation 3 เปิดตัวหลังจาก PlayStation 2 ห่างกัน 6 ปีพอดิบพอดี และในครั้งนี้ Sony แก้ปัญหาการเล่นเกมเถื่อน ด้วยการใส่เทคโนโลยีการเล่นเกมแบบ Blu-ray มาโดยเฉพาะ แต่กลับกลายเป็นว่าคะแนนความนิยมในช่วงเวลาของ PlayStation 3 กลับตกฮวบ เพราะปัญหาเรื่องการผลิตที่มีปัญหาตั้งแต่ล็อตแรก โดยเฉพาะเรื่องหัวอ่านแผ่น อีกครั้งเรื่องความยุ่งยากในการเล่น ที่ต้องเล่นเฉพาะแผ่นแท้ราคาหลักพันเท่านั้น ทำให้ผู้เล่นบางส่วน หันไปหาคู่แข่งอย่าง Xbox 360 ที่เล่นแผ่นเถื่อนได้อย่างง่ายกว่า หรือแม้กระทั่งเครื่อง Wii เครื่องเล่นของ Nintendo ก็ได้รับความนิยมมากกว่า PlayStation 3 เช่นกัน แต่สำหรับเทคโนโลยีในด้านกราฟิกนั้น เรียกว่าพัฒนาขึ้นไปอีกระดับจนใกล้เคียงกับคำว่าสมจริงมากๆ รวมถึงการมาของเทคโนโลยี PlayStation Network หรือ PSN และ PS Plus ซึ่งเป็นระบบออนไลน์ที่เปิดโอกาสให้ผู้เล่นได้เล่นเกมร่วมกับเพื่อนๆ หรือซื้อเกมผ่านระบบออนไลน์ได้ทันที เพื่อเพิ่มความสะดวกกับเกมเมอร์ให้มากยิ่งขึ้น แม้ว่า PlayStation 3 จะค่อนข้างเงียบสำหรับเกมเมอร์ในยุคนั้น แต่ก็ยังมีเกมดังๆ ให้ได้เล่นกันมากมาย ไม่ว่าจะเป็น The Last of Us God of War 3 Uncharted 2 ลำดับต่อไป PlayStation 4 ปี 2013 เข้าสู่ยุคปัจจุบันกับเครื่องเล่น PlayStation 4 ที่เปิดตัวมาพร้อมกับประสิทธิภาพเครื่อง และเทคโนโลยีต่างๆ ที่ล้ำไปอีกขั้น ทั้งในเรื่องของความเร็วในการประมวลผล และเทคโนโลยีกราฟิกที่สมจริงกว่ายุคไหนๆ รวมไปถึงการรองรับการเล่นเกมออนไลน์แบบเต็มรูปแบบ และการเป็นสื่อบันเทิงแทบทุกชนิด ทั้งการดูหนัง การฟังเพลง เล่นเกม สามารถทำได้เครื่องเดียว อีกทั้งยังมีอุปกรณ์เสริมอย่าง PSVR ที่ช่วยเพิ่มอรรถรสในการเล่นเกมให้สมจริงด้วยแว่น VR อีกด้วย ทำให้ยุคนี้ PS4 เป็นเครื่องเกมคอนโซลที่รับความนิยมสูงสุด และสามารถเอาชนะคู่แข่งอย่าง Xbox One ไปได้แบบขาดลอยเลยนะครับ ความนิยมของ PS4 ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มาจากชื่อเสียงของ Sony ที่สั่งสมมา และความไว้วางใจของเกมเมอร์ที่เชื่อว่าหลังจาก Sony พ่ายแพ้ในยุคของ PlayStation 3 ไป Sony จะกลับมาใหม่ พร้อมของที่ดีกว่า ซึ่ง Sony ก็สามารถทำได้จริงๆ เพราะณตอนนี้ PS4 สามารถทำยอดขายไปได้แล้วกว่า 25 ล้านเครื่อง และยังไม่มีทีท่าว่ายอดขายจะหยุดเพียงเท่านี้สำหรับเกมโดดเด่นในเครื่องเจนนี้ จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากเกม Exclusive ที่ Sony ลงทุนพัฒนาเพื่อมอบให้กับแฟนๆ PlayStation โดยเฉพาะ ถ้าคุณมีเครื่อง PlayStation 4 ในมือ รับรองว่าต้องเคยผ่านเกมเหล่านี้มาแล้วบ้างอย่างแน่นอน ยกตัวอย่างเช่น God of War Marvel Spider-Man Uncharted 4 A Thief's End และมาถึงในวันนี้ PlayStation 5 ปี 2020 ก็เพิ่งเปิดตัวไปได้ไม่นานนี้นะครับสำหรับ PlayStation 5 เครื่องเกมคอนโซลเจนใหม่จากค่าย Sony ที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่ล้ำยุค การประมวลผลที่เร็วแรงกว่าเดิม และจอยแบบใหม่ที่มีฟีเจอร์เด็ดๆ เพิ่มเติมเข้ามาเพื่อเพิ่มประสบการณ์การเล่นเกมให้ดีขึ้นอีกด้วย โดยเกมที่เปิดตัวออกมาภายในงานส่วนใหญ่เป็นเกม Exclusive ของ Sony ทั้งหมด โดยเฉพาะเกมดังๆที่เกมเมอร์เฝ้ารอ อย่างเช่น Horizon Forbidden West Resident Evil 8 Marvel Spider-Man Miles Morales หรือ Gran Turismo 7 จากความผิดหวังของ Sony ในวันนั้น ไม่น่าเชื่อว่า Sony จะฮึดสู้จนก้าวขึ้นมาเป็นยักษ์ใหญ่แห่งวงการเกมได้จนถึงทุกวันนี้ และในเครื่องเกมทุกๆเจนของ Sony ก็ทำออกมาได้ดีโดยตลอด จนสร้างความไว้ใจ ความเชื่อมั่นให้กับผู้เล่นไว้สูงมาก จนยากที่จะมีใครมาล้มยักษ์ใหญ่รายนี้แน่นอน น่าติดตามกันว่า PlayStation 5 เครื่องเกม Next Gen ที่เปิดตัวมาได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจ จะสามารถสร้างความนิยมให้กับเกมเมอร์ได้มากน้อยแค่ไหน และตำนานของ PlayStation จะดำเนินต่อไปอย่างไร เชื่อว่าเกมเมอร์ทุกคนเฝ้ารอดูกันอย่างแน่นอน และในวันนี้ผมก็ขอฝากช่อง DEKTIDGAME ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปเลยนะครับสำหรับวันนี้บีก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ